โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมา Review กันต่อครับกับ Rekkuu Gundam นะครับโดยที่หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับเราดูกันตอนที่ Rekkuu Gundam เนี่ยใส่เกราะแห่งเคนเซไปเรียบร้อยนะครับวันนี้ครับเราจะมาดูกันกับ Rekkuu Gundam ตอนใช้พลังสุดยอดครับก็คือตอนติดตั้งเกราะแห่งเรคคูนั่นเองซึ่งร่างนี้เขาบอกว่าเท่มากๆนะครับและความแข็งแกร่งของ Rekkuu Gundam เนี่ยก็พุ่งทะยานขึ้นสูงสุดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่ม Review กันดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นมาดูใบต่อกันก่อนนะครับของ Rekkuu Gundam นะอ่าก็จะเป็นนี่นะครับร่างแรกร่างสองแล้วก็ร่างสุดยอดนะครับซึ่งร่างสุดยอดตรงนี้ครับนอกจากในส่วนของพลังความเร็วที่พุ่งขึ้นมาเต็มแล้วเนี่ยยังได้พลังเวทขึ้นมาเพิ่มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกนะครับว่า Rekkuu Gundam ร่างนี้นะครับนอกจากจะต่อสู้ด้วยความเร็วสูงมากๆแล้วเนี่ยยังสามารถใช้พลังเวทช่วยเหลือในการโจมตีได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าเขาคนนี้เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแบบมากๆเลยนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับอ่า ส่วนเรื่องของการ์ตูนแถมข้างหลังครับก็นี่นะครับฉากสู้นะครับอันนี้เป็นคู่ปรับนะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อดินจาคิวเบเล่หรืออะไรนี่แหละครับแล้วก็คือเรียกเกาะมาติดนะครับจะเห็นว่าพอเรียกเกาะมาติดเนี่ยความเร็วเร็วขึ้นมากจนตาไม่สามารถมองทันเลยนะครับซึ่งถามว่าไอ้พวกนี้จริงๆแล้วเก่งขนาดไหนจริงๆพวกนี้ครับเขาชื่อประมาณว่าขุนพลจอมมารทมิฬอะไรสักอย่างนะครับพวกนี้สามารถเก่งระดับที่ว่าสามารถถล่มเมืองหรือถล่มพวกตัวเอกแบบไม่ใส่เกราะได้เลยแบบสบายๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าบอกว่าติดเกราะแล้วสู้แบบชนะขาดลอยเนี่ยครับเพราะงั้นต้องบอกนะครับว่าร่างแบบนี้เนี่ยความแข็งแกร่งอัปเกรดเพิ่มขึ้นสูงมากจริงๆนะครับผมนะแล้วก็ช็อตนี้ผมชอบมากครับเป็นช็อตที่ยืนอยู่รวมกันนะครับจะมีเฮรุกุชิคิโผล่ขึ้นมาด้วยอีกหนึ่งคนนะครับเป็นนินจาที่ช่วยเหลืออ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นบอสฝั่งตัวร้ายครับคือมาแซกนะครับซึ่งพี่แกก็จะว่าไงดีครับคืนชีพแล้วคืนชีพอีกคืนชีพแล้วคืนชีพอีกนะครับจนร่างสุดยอดเป็นยังไงผมลืมไปแล้วนะครับแต่ว่านี่คือมาแซกนะครับบอสใหญ่ประจำเรื่องซึ่งจริงๆก็เท่อยู่นะครับผมโอเคครับใบต่อของ Rekkuu Gundam ก็เป็นแบบนี้นะครับโอเค เพราะงั้นมาดูชุดเกราะกันดีกว่าครับนี่คือชุดเกราะแห่งเรคคูนะครับซึ่งจะเห็นว่าเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ปีกตรงนี้ครับปีกใหญ่มากนะครับผมส่วนสีทองเหลือแค่ส่วนของเขาอย่างเดียวนะครับชิ้นส่วนมีแค่สามมีแค่สี่ชิ้นนะครับ body หัวแล้วก็ไหล่สองข้างโอเคครับส่วนนี้ก็เป็นเกราะแห่งเคนเซซึ่งเป็นเกราะเก่านะครับซึ่งมันดูออกเลยนะครับว่าเกราะนี้อัปเกรดขึ้นเพราะว่ามีปีกโผล่ขึ้นมานะครับอ่า โอเคครับแบบนี้ครับเพราะงั้นเก็บเกราะเก่าไปครับแล้วเรามาประกอบร่างกันดีกว่าครับผมวิธีการประกอบร่างครับอย่างแรกก็ดึงชิ้นส่วนออกก่อนนะอ่าส่วนหัวครับ ส่วน body นะครับ ส่วน ไหล่นะครับซึ่งอันนี้ดึงออกไม่ยากนะครับดึงออกค่อนข้างง่ายเลยผมค่อนข้างชอบนะครับชึบอันนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวอักษรอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับน่าจะเป็นคำว่า Rekku นะครับอ่าโอเค เรียบร้อยทีนี้มาประกอบร่างกันดีกว่าครับทู่ วิธีการประกอบร่างครับอย่างแรกก็ใส่เกราะ body ก่อนนะครับชึบใส่เข้าไปซึ่งพอใส่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นโทนสีขาวเหมือนตัวไงเพราะงั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าดูค่อนข้างเข้ากันนะครับอ่าแล้วก็เกาะไหล่ครับชึบ อ่าซึ่งเกาะไหล่เนี่ยต้องบอกว่าใส่ไม่ค่อยยากมากนะครับ วางลงไปแบบนี้ได้เลยทั้งสองฝั่งชึบ ชึบแบบนี้แล้วก็กางปีกออกค่อยๆกางนะครับปีกเนี่ยมีโอกาสหักค่อนข้างสูงนะครับอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังด้วยโอเคฟึบแบบนี้สุดท้ายก็ใส่หัวลงไปครับ ก็จัดปีกนิดนึงชุบ เท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ Rekku Rekkuu Gundam นะครับในการติดเกราะของแห่งเรคคูซึ่งต่อมานะครับว่าพอเป็นร่างนี้ครับมันมีปีกแล้วเนี่ยเท่ขึ้นแบบเท่จริงๆจังๆเลยนะครับส่วนหัวเนี่ยติดนิดนึงคือมันปิดไม่ครบนะจะเห็นว่าร่องมันเยอะพอร่องมันเยอะเนี่ยส่วนสีแดงอะไรลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็โอเคแหละครับเพราะถามว่าติดแล้วเท่ไหมติดแล้วเท่มากๆนะครับผมพอมีปีกแล้วเนี่ยคือแบบดูเป็นหุ่นที่ใช้ความเร็วในการต่อสู้จริงๆนะครับแล้วพอเป็นปีกนกนางแอ่นแบบนี้เนี่ยมันก็รู้สึกแบบนี่คือซาสึกิโคจิโร่จริงๆนะครับผมซึ่งร่างนี้ครับก็อย่างที่เห็นกันไปเมื่อกี้นี้เลยครับเป็นร่างที่สุดยอดมากครับแข็งแกร่งแบบแข็งแกร่งสุดนะครับโดยในเรื่องความเร็วเป็นหลักครับสามารถขยับได้แบบที่อีกฝ่ายเนี่ยมองไม่ทันสามารถบินได้สามารถวิ่งผ่านแล้วแบบอีกฝ่ายโดนฟันโดยที่ไม่รู้ตัวแบบนี้ได้ด้วยครับอันนี้คือความสามารถของเขานะครับส่วนท่าไม้ตายครับ คือท่าที่เรคคิวเรคคูกันดั้มเนี่ยจะต้องชาร์จพลังไว้ที่ดาบนะครับแล้วก็พุ่งพุ่งผ่านด้วยแบบความเร็วเหนือเสียงแบบฟึบไปแบบนี้ครับแล้วอีกฝ่ายก็จะโดนตัดขาดเป็นสองท่อนในทันทีอันนี้ครับคือท่าไม้ตายสุดยอดของ rekkuu gundam นะครับผมในรูปแบบของการติดเกราะแห่งเรคคูซึ่ง เท่มากๆนะครับสุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้ครับโอเคครับและนี่แหละครับคือการ Review ประจำวันนี้ครับกับ rekkuu gundam ครับตอนติดตั้งเกราะแห่งเรคคูครับซึ่งต่อมานะครับว่าเป็นร่างที่ดูแข็งแกร่งแล้วก็ทรงพลังขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่ามีปีกแล้วเนี่ยแต่ว่าเท่สุดๆเลยนะครับผมโอเคครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel สำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย